หุ้นปันผลคือหุ้นที่มีการจ่ายส่วนแบ่งกำไรจากบริษัท ให้กับผู้ถือหุ้นอย่างสม่ำเสมอ โดยทั่วไปจะให้ผลตอบแทนแก่นักลงทุน 2 ส่วนคือ กำไรจากส่วนต่างราคาหรือ Capital Gain และเงินปันผลหรือ Dividend หุ้นปันผลเหมาะกับนักลงทุนระยะยาวที่ต้องการสร้างกระแสเงินสดหรือ Passive Income อย่างต่อเนื่อง และยังช่วยลดความผันผวนของราคาหุ้นได้ด้วย ทั้งนี้การลงทุนควรคำนึงถึงผลตอบแทนโดยรวม หรือ Total Return ซึ่งรวมผลตอบแทนจากทั้งราคาหลักทรัพย์และเงินปันผล การคัดเลือกหุ้นปันผลคุณภาพดี ต้องพิจารณาปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่ง โดยดูจาก 1. ประวัติการจ่ายปันผลต่อเนื่อง ซึ่งสะท้อนความแข็งแกร่งของธุรกิจ โดยหลายบริษัทมีการจ่ายปันผลต่อเนื่องมาเป็นเวลานาน เช่น หุ้นอภิชนนักปันผล หรือ Dividend Aristocrat. 2. อัตราผลตอบแทนเงินปันผล หรือ Dividend Yield ควรสูงกว่าค่าเฉลี่ยตลาดและอัตราเงินเฟ้อ เช่น มากกว่า 4-5%ต่อปี แต่การมียิวสูงเพียงอย่างเดียวอาจไม่ยั่งยืน 3. ฐานะการเงินและกำไร บริษัทต้องมีกำไรสุทธิที่สม่ำเสมอ มีหนี้สินต่อทุนหรือ DE ratio ต่ำ และที่สำคัญคือ ต้องมีกระแสเงินสดจากการดำเนินงานหรือ CFO เป็นบวก เพื่อยืนยันว่ามีเงินสดจริงที่สามารถนำมาจ่ายปันผลได้ 4. อัตราส่วนการจ่ายเงินปันผล หรือ Dividend Payout Ratio ควรอยู่ในระดับที่เหมาะสม เช่น 70-80%เพื่อแสดงความตั้งใจในการจ่ายปันผล แต่ถ้าจ่ายสูงเกินไป เกิน 80-90%อาจเป็นสัญญาณว่า บริษัทขาดเงินลงทุนเพื่อขยายกิจการ หรือมีปัญหาทางธุรกิจ นักลงทุนควรระวังกับดักเงินปันผล หรือ Dividend Trap ซึ่งมักเกิดจากอัตราปันผลที่ดูสูง เพราะราคาหุ้นร่วงหนักจากปัญหาทางธุรกิจ หรือจ่ายจากกำไรพิเศษที่ไม่เกิดขึ้นซ้ำ ในทางวิชาการนั้น การถกเถียงเรื่องนโยบายปันผลที่เหมาะสมยังไม่สิ้นสุด และถูกเรียกว่าปริศนาเงินปันผลหรือ The Dividend Puzzle.